ไชยมงคลวันนี้นะคะฟังชื่อดูว่านชนิดนี้ชื่อดีมากๆนะคะแล้วก็น่าจะปลูกเอาไว้ประจำอาคารบ้านเรือนสวัสดีค่ะทุกๆท่านนะคะสำหรับวันนี้ก็ยังอยู่กันในเรื่องของไม้ต้นไม้มงคลนะคะต้นไม้ป้องกันภัยป้องกันสิ่งไม่ดี ป้องกันคุณไสยมนต์ดำต่างๆนะคะเรายังอยู่กันตรงนี้วันนี้เป็น ว่านชนิดนี้น่าปลูกมากๆนะคะไชยมงคลชัยมงคลว่านชนิดนี้นะคะเรามาดูในเรื่องของความเชื่อนะคะแล้วก็ลักษณะของว่าน ว่านชนิดนี้นะคะ มันคล้ายกับ พลับพลึง แต่ไม่ใช่ พลับพลึงนะคะเขาจะใบของเขาจะ ลักษณะ แผ่ นะคะจะ ไม่ไม่ไม่งุ้มไม่สอดเข้าไปมาแต่ว่านชัยมงคลนะคะส่วน ยอดส่วนปลายของใบ จะสอดสอดกันไปมานะคะสอดแบบยุ่งเหยิงสอดแบบไปไปมาเราเรียกว่าว่าน ไชยมงคลชนิดนี้นะคะเดี๋ยวครูให้ดูใกล้ๆนะคะ สำสำหรับว่านชนิดนี้ก็ในในเรื่องของความเชื่อ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันเลยดีกว่านะคะว่า ว่านชนิดนี้มี ลักษณะอย่างไรนะคะ อันนี้นะคะก็คือลักษณะปลาย ปลายยอดของเขา สังเกตว่า มันจะมาสอดกันนะคะปลายอีกอีกยอดอีก ยอดหนึ่งก็จะมาสอดเข้าอีกยอดหนึ่งนะคะเนี่ยลักษณะของเขานะคะ ไม่ใช่พลับพลึงนะคะเป็นลักษณะของว่านชัยมงคลถ้าพลับพลึงมันเป็นตัวนี้นะคะ อันนี้คือพลับพลึงนะคะปลายจะตรงขึ้นแล้วก็แบะออกจะต่างกันนะคะอันนี้พลับพลึงพลับพลึงสีทองมันคล้ายกันมากใบมันจะคล้ายกัน นะคะแต่ว่าตัวนี้มันเป็นว่านชัยมงคลนะคะชัยมงคลหรือ ว่านสอดบางคนเขาก็จะเรียกว่าว่านสอดนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในด้านของ ฤทธิคุณในด้านของความเชื่อนะคะสวัสดีค่ะท่านที่กำลังรับชมนะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน ใครมีแล้วบ้างว่านชนิดนี้ เป็นว่านดีอีกหนึ่งชนิดนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันในด้านของความเชื่อนะคะ มีทั้งหมดประมาณยี่สิบกว่าชนิดนะคะยี่สิบเจ็ดชนิดที่เราควรจะเรียนรู้เอาไว้นะคะชัยมงคลก็ จะ เสริมสิริมงคล ในทางป้องกันภัยป้องกันสิ่งไม่ดีทั้งหลายนะคะตัวนี้คนสมัยเก่าก่อนนะคะเวลาที่จะออกจากบ้าน เวลาจะไปค้าไปขายนะคะสมัยก่อนๆนี้เขาจะพกหัวว่านชนิดนี้ติดตัวไป บางคนก็จะร้อยเอาไว้ที่แขนที่คอ นะคะ เพราะว่ามีความเชื่อว่าป้องกัน ภัยสมัยก่อนเก่าเขาจะนั่งเกวียนเขาไม่ได้มีรถยนต์แบบสมัยนี้เนาะนั่งเกวียนแล้วก็จะเดินทางนะคะไปหลายกิโลเมตรอ่าก็จะไปค้าไปขายทีนี้ แทบทุกบ้านนะคะจะขาดว่านชนิดนี้ไม่ได้เพราะว่ามีความเชื่อว่าอาจจะป้องกันภัย ป้องกันสิ่งไม่ดีเวลาเดินทางก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยภยันตรายทั้งหมดทั้งปวงนะคะจะไม่เข้ามาใกล้เขาก็เลย ใช้หัวว่านชนิดนี้พกติดตัวไปจะไปไหนมาไหนคนโบราณนะคะจะพกว่านชนิดนี้ติดตัวไปด้วยเสมอนะคะ ทีนี้ เวลาที่ อ่าเวลาที่จะก่อนจะใช้นะคะก่อนใช้ประโยชน์เขาก็จะมี คาถาคาถาที่ใช้กับว่านชนิดนี้นะคะก็ให้ท่อง อิติปิโส สามครั้งสามจบก่อนจะใช้ประโยชน์จากว่านนะคะก็ให้ตั้งนะโมสามจบแล้วก็ท่องอิติปิโสภควาจนไปถึงภควาตินะคะสามจบแล้วก็นำว่านมาใช้ประโยชน์ก็จะใช้การอธิษฐานหรือจะบอกกล่าวเพราะว่าทุกอย่าง ก็คือเขามีความเชื่อเสร็จมันก็เป็นพวกพลังงานต่างๆนะคะอันนี้ก็ตั้งนะโมสามจบอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติใช้บทนี้นะคะสามจบแล้วเราก็พกว่านติดตัวไปนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาคุยกันแป๊บหนึ่งสวัสดีนะคะท่านที่ กำลังรับชมมีข้อคำถามใดๆ อ่าถามครูได้นะคะ อ่าเดี๋ยวมาคุยกันแป๊บหนึ่งอ่าพอดีนั่งอยู่หน้าบ้านเนาะสวัสดีค่ะถามครูได้เลยนะคะวันนี้เป็นชัยมงคลเนาะเป็นว่านชนิดนี้แป๊บหนึ่งนะคะ อ่าตามนี้นะคะ อ่า พอระยะหลังนะคะกลุ่มไม้ประเภทนี้ก็จะมีบางร้านนะคะที่เขาจำหน่ายอยู่จัดเป็นพวกประเภทว่านนะคะถ้าเราไปซื้อไม้มงคลโดยทั่วๆไปเราไปบอกเขาบางบางครั้งเราอาจจะหาไม่เจอส่วนใหญ่ไม้มงคลที่เราไปซื้อนะคะตามตลาดมันก็จะมีพวกไม้มงคลต่างๆไม้สีสันสวยสดใสนะคะเป็นพวกอโกนิมาพวกฟิโลพวกไม้มงคลที่เราต้องการแต่ว่าถ้าเป็นประเภทของว่านมงคลนะคะมันก็จะ มีบางร้านเท่านั้นนะคะที่มีไม้ประเภทนี้ นะคะก็เป็นว่านชัยยะมงคลตัวนี้ทีนี้สรรพคุณในด้านอื่น ว่านชนิดนี้ก็จะมีสรรพคุณในในทางยาด้วยนะคะเราจะใช้หัวของว่านมาตำนะคะตำ ผสมกับ เหล้าขาวหรือจะเป็นน้ำซาวข้าวนะคะแล้วเราก็จะนำไปพอก ไปปิดบริเวณที่มีแมลงสัตว์กัดต่อยนะคะ อาการเหล่านี้ก็จะทุเลาเบาบางลงนะคะก็คือสรรพคุณในทางยาของว่านชัยมงคล ทีนี้ในทางเสริมสิริมงคล ก็เป็นว่านมงคลที่มีความเชื่อว่าจะ มีโชคมีลาภนะคะถ้าเราปลูกเอาไว้บริเวณอาคารบ้านเรือนของเรานะคะฟังชื่อดูนะคะคำว่าชัยมงคลนะคะมีโชคมีชัย มีมงคลนะคะอาจจะทำการสิ่งใดก็จะ ชนะนะคะจะจะสำเร็จจะมีชัยชนะอ่าอันนี้ก็คือเป็นที่มาที่ไปของว่านชนิดนี้นะคะก็ต้นใหญ่ๆตรงนี้ เวลาเขาแตกหน่อออกมาเราก็สามารถแยกแยกหัวแบบพะพลึงนั่นแหละแต่ว่ามันไม่ใช่พะพลึงแยกหัวออกเราก็เอาไปปลูกได้ตอนที่ปลูกเราไม่ต้องเหลือใบไว้ก็ได้นะคะเราก็สามารถตัด ตัดแบบหัวหอมแล้วให้เขาเกิดขึ้นมาใหม่นะคะก็จะเป็นการขยายพันธุ์ว่านชนิดนี้ก็สำหรับผู้ที่ชอบนะคะ ในเรื่องของว่านป้องกันภัยนะคะครูกำลังจัด เตรียมทำคู่มือเอาไว้ให้มีกว่า ยี่สิบเจ็ด ชนิดนะคะที่ มันมีในตำรับตำราทั้งหมดนั่นแหละนะคะไม่ว่าจะเป็นธรณีสาร พัตบะนะคะต้นส้มปล่อยทั้งหมดจะอยู่ในคู่มืออันนี้นะคะก็สามารถ inbox แล้วก็สั่งจองครูเอาไว้ได้นะคะสามารถทักเข้ามาถามเพราะว่าก็ผู้ที่ต้องการต้นไม้ แล้วก็ผู้ที่ต้องการจะเรียนรู้นะคะก็จะได้คู่มือไปแล้วก็ต้นไม้ก็คือต้องสั่งต้องสั่งจองเนาะเพราะว่าครูก็จะต้องสั่งในกลุ่มของครูเหมือนกันบางตัวครูก็มีบางตัวครูก็ไม่มีนะคะอ่าก็ใครที่อยากได้ก็จะมีชุดหนึ่งที่สั่ง ข่าจืด สั่งว่านกำบังนะคะก็จะมีท่านที่ inbox สั่งเอาไว้จองเอาไว้นะคะครูก็จะจัดเตรียมเอาไว้ให้ตามนั้นนะคะอ่าสำหรับวันนี้นะคะก็จะมีข้อคำถามใดๆไหมสำหรับเรื่องของว่านแต่ละชนิดการปลูกการขยายพันธุ์ความเชื่อคาถาต่างๆครูจะรวมเอาไว้ในชุดคู่มือนะคะหากสนใจก็ทักหาครูนะคะสั่งจองเอาไว้ได้ นะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณท่านที่กำลังรับชมนะคะวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นอีกชนิดหนึ่งนะคะจนครบน่าจะมีอยู่ประมาณยี่สิบเจ็ดชนิดนะคะในกลุ่มของว่านป้องกันภัยป้องกันสิ่งไม่ดีไล่ขับไล่สิ่งอัปมงคลตามความเชื่อของโบราณนะคะคนโบราณก็จะมีความเชื่อเช่นนี้นะคะในแต่ละสิ่งอย่างถ้าเชื่อชอบใช่นะคะก็ตามนี้เลยนะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้คงจะลาไปก่อนขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะคะครูก็มีหน้าที่ไปหาความรู้มาให้พวกเรานี่แหละนะคะต้นไม้ต่างๆด้วยประสบการณ์นะคะก็จะเติมความรู้ให้กับพวกเราในแต่ละชนิดนะคะมีข้อสงสัยตรงไหนใต้คอมเมนต์ถามครูได้เลยสามารถติดตามครูได้ทั้ง ในช่องทาง YouTube ก็มีนะคะ ครูนิตมงคลนะคะแล้วก็นานาพันไม้บายนิตยานะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมและมาชมย้อนหลังด้วย ไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ